เสพเสื้อไม่จำเป็นต้องแบบไปเสพสิ่งที่เสื้อแม่งสื่อก็ได้เราแค่เล่นที่ลาย
อืม
เล่นที่ชอบบางคนเอกลักษณ์คือใส่เสื้อตัวนี้เพื่อต้องการให้รู้ว่าเสื้อตัวนี้มันบ่งบอกอะไรกับตัวกูแต่บางคนซื้อเสื้อไปเพราะเสื้อสวยอยากเลือกความมั่นใจให้ตัวเองใช่คนหลายประเภทครับที่เล่นเสื้อแล้วความคิดไม่เหมือนกันผมก็เลือกใส่เสื้อที่แบบเอ้ยมันเข้ากับตัวผมด้วยสื่อได้ด้วยบางลายผมใส่เสื้อลายแบบปั่นๆอย่างเงี้ยครับเพราะผมชอบแบบให้คนอ่านแล้วแบบ
อืม กวนตีนกวนตีนใช่ไหม
เออกวนตีนผมได้รู้ว่าผมเป็นคนกวนตีนอะไรเงี้ยแต่มันก็ต้องหาเสื้อตัวนั้นให้เจอมันเนี่ยคือเสน่ห์ของมันจริงๆว่าเสื้อไอ้พวกนั้นอะที่คุณจะหามาใหม่กับตัวคุณมันหายากนะมันไม่ได้หากันง่ายๆแบบอาจจะเจอแล้วถูกใจคุณก็ต้องรีบซื้อครับมันไม่ใช่แบบมันจะมีเมื่อไหร่ก็ได้คุณจะไปหาเมื่อไหร่ก็ได้บางทีมันเจอโอกาสมันอยู่ตรงหน้ามันอะ
อืม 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 บางทีแม่งมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นอะไรเงี้ยก็คือจบ
ใช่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 จริงๆพี่
ก็ต้องคว้าเลย
ขึ้นด้วยคำว่าวินเทจเนี่ยคือแบบโอ้แม่งยากนะ
อืม
บางทีหาแค่ไซส์ตัวเองอะผมชอบใส่แบบเสื้อกว้างๆสั้นๆยังหายากเลยนั่นแหละครับคือเสน่ห์ที่มันยังยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันคือถ้าปล่อยโอกาสไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไหร่
อืม อืม สุดท้ายเสน่ห์ของของวินเทจก็คือความหายากตรงที่เข้ากับเราไซส์ที่เข้ากับเราบางทีแม่งมีตัวเดียวคือจบ
ใช่ ไม่จำเป็นต้องแบบไปซื้อเสื้อแพงหรือในกระแสหรือแบบของ
อืม
rare ๆที่เขาพูดกันแบบเอ้ยตัวนี้แพงหายากอะไรเงี้ยผมมองว่าจริงๆเสื้อที่ชอบที่ใช่อะเจอในราคาที่แบบถูกๆก็มีผมซื้อประจำเลยเสื้อฟอนต์เสื้อคำพูด wording ที่มันแบบกวนตีนกวนตีนห้าร้อยพันหนึ่งผมก็ซื้อ
อืม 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 อืม
คือมันมันเป็น feel ที่ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนใส่เพื่อยกตัวอย่างนะพี่บางคนซื้อเสื้อเหมือนเซเลบเพื่อให้คนอื่นรู้ว่ากูใส่เหมือนเซเลบคนนี้อะไรเงี้ยก็มีครับบางคนซื้อเพราะชอบวงนั้นจริงๆแต่ไม่รู้หรอกว่าศิลปินลายใส่ก็มี
อืม อืม อืม
บางคนซื้อเพราะกูกูรวยก็มี
อืม <laughs> โอเค
เออแบบกูโชว์รวยก็มีมีพี่เยอะเลยครับ
โอเคเออเออเข้าใจได้